ไหนอ่ะ
อย่างเนี้ยที่แต่อะที่เนี่ย ของอันบัจใจสักอย่างที่เนี่ย
เฮ้ บางไหมเฮ้
อืมแม่น่ะที่เนี่ยที่บัจใจ
น่าฮักครับขอบคุณค่ะที่ไหนนี่เมืองคองเจ้า
มันเป็นห้องว่าเหนือตีนั่นเนาะ
แต่อ้างติดว่าได้ใบเสียงว่าติดดินนะ
นั่งฟุตบาทกา จะได้บ่ปวดขา
มันรังแกตัวเก่าน่ะ
นั่ง
ในย่อมยัง
เขาไปนั่งตัวอ่ะ
ก็คือนักท่องเที่ยวคนมาแอวมันก็เติมหัวเนาะ
นั่งฟุตบาทก็ขาออกนั่งอย่างอี้เหี่ยมาดี
มันเหมือนรังแกตัวเก่าเนาะ
มันหันไปตั้งถนนอ่ะขามันออก
งัวควายเข้ามานะกา
มาเอาอ่ะ
เวลาเป็นกลางเต้นนอนอ่ะ
ก็ไม่รู้มาเข้าเหรอ
อันนี้ไฟมันแจ้งเรื่องมันแบบมางัวควายอ่ะ
โอ้ก็เนี่ยมันติดไฟวะ
อืมตัวนั่งส้วมกันมั้ง
ปีแม่ของสายเปิดมีไฟแล้วนะคะ
ไฟฟ้า
เออ sorry
อ๋อโซลาร์เซลล์
แต่คือเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะ
โอ้กูเจอกับจริงจังเนาะ
บัดใจ หมายถึงว่ามันมีเสาไฟฟ้าต่อเข้าบ้านมีไฟกิ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาสามารถใจเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกอย่าง
เครื่องซักผ้าไม่ได้ถ้าเครื่องซักผ้าใจได้อันเดียวเครื่องเดียวแต่ต้องเปลี่ยนกันว่าโอ้ซักมือดีกว่า
ของมีไฟฟ้า
ถ้าเป็นอย่างอันอะ
ถ้าเครื่องซักผ้าได้ได้เดียวถ้าเราแบบ
ก็ดีแล้วกันเนาะ
ถ้าเราดึง
ก็ทั้งหมู่บ้านก็ใจได้อันเดียวนี่ได้ซักอ่ะ
ใจใจถ้าเราดึงขึ้นมาแล้วก็เขาติดแผงบ้านเขากาบ้านเขาเพิ่มเข้าไปอ่ะมันน่าจะได้กะ
เออ แม่น แต่ถ้าบ้านตังในมันได้นะต้องซื้อเสาคนเดียวประมาณสามปันอะ
ใจ
เสาตึ้งสายหรือเปล่า
บ้านแม่ปีเนี่ยถ้าเป็นเมื่อวันเนี่ยมันได้มาเรื่องแบบบ้านมะนาวปุ่นอ่ะ
ก็
สองแผงไปได้อ่ะ
สองแผ่นนั้นเป็นที่ติดไฟก่อน
ผิวจริงแล้วก็ตั้งไอ้ฟิลเตอร์นั่นแหละ
เพื่อ
นะ
ถ้าแบตถ้าเขาซื้อแบตเพิ่มเข้าไปแหม
เพราะมันก็เห็นตัวจริงแล้วนี่นิก
อ๋อใช่ได้ก็คือเมื่อวันเลย
แบตแบตตอนไหน
ได้ได้กับเมื่อวัน โอ้ ตีของแฟนมาทั้งรวมรวมกับไปห้าหมื่นแล้วป่ะ บ้านมึงหัวใจได้ลำจะตา
อืม แต่ตะกี้บัดอันตะกี้อันใจกะอันนี้ได้เหรอพัดลมมาได้ว่า
เงือมักสาว
ก็ได้มันแดดไงหัวเมื่อคืนมันดับต่อ
แต่ว่าต้องสอนจาน เว้าเหนือนำ
มาต้องซีเรียส
เด้เหรอ
ถ้ากับมาซักกะมาซักวันตีไฟมากันเนาะ
ฟังออกบอกกี่คำ คล้ายๆกันค่ะอีสาน
เอาไป มาตัวซื้อเบียร์แล้วลูก
คนที่ไหนครับนะครับ
ก็ว่ามันเนาะ
เมืองคองค่ะ
เก็บไว้เออมาเลยจะเก็บไว้เนี่ยห้าสิบบาท
มีบ่าวแอบเข้ากล้องด้วยนะเนี่ยใครอ่ะอืมหนอออนตอนเต็น
กูก็จะให้คนยืมเงินไปสี่สิบล้าน
มาเอา มาชอบ
ใช่ไหมนะก่อน
ห้าสิบล้านนี่
สิบล้านเอาให้เป็นหมื่น
ก็ทำงานแล้ว
ห้องก็ห้องอะ
หัววังมาริวแม่นก็แม่นค่ะ
ทำงานกลุ่มมาไปเดือนเหมือนเรื่องขนาด
ฮันแน่ ป่ามีบ่มี เนี่ยอย่าปลาไปแนะนำถ้ามีตั้งแต่อะ
กินนอนกินนอนแล้วแปดเดือนแล้วนะนอนกันสี่เดือน
มึงทำให้มึงหวานสิบสองเดือน อยู่เฉยๆกับเบาเรื่องละ
สวยจังขอบคุณค่ะ
เมาเลย ตาบอดที่ไหน
ผัวมึงอะ เบาก็แต่งตัวดีๆก็ไปอู่หันไอ้อู่มาแต่เราพอสัมผัสอะ
ไอ้อู่มันก็ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกันนะพี่
มันใส่เสื้อหมาเหมือนน้องก้อยมันใส่แบบได้
อยากเล่าข่าวกะหยอกเล่าข่าวกะ
ตัวก็ถึงที่ยังใส่ใส่ได้นะคะ อืม
อืมมาเอา กินมาจ้างเล่าข่าวอ่ะ
ไป
ห้ามเดือนเนอะ
มันไม่หู
น้องกินเบียร์กะบอกค่ะ
นึ่ง
คิดถึงบ้าน
น้ำส้ม
ท้องฟ้าขาวแต่ครับ
ไม่ได้เปิดแปลงหลังแล้วนะ
ย้อนแสงปะ
กิจการดี
สะพานไหนครับ องคองค่ะ เท่าไหร่เนี่ยแปดสิบสองคนเหรอ
มันจะได้ใส่เกลือแม่แบบ
เนี่ยจะลงไลฟ์แล้วนะปวดขา
มันก็มีเรื่องเพียงใจจับ
เนี่ยถ้าว่างมาใหม่ หญิงกิ๊กกิ๊บหรือเปล่าคะ สวัสดีครับคนสวยสวัสดีค่ะ
ลองไปกับซึ่งของคนมาให้นะ
มีนักท่องเที่ยวนะคะ
ถามว่ามีหล่องก็มีอ่ะ
นี่
มันเหมือนได้แบบขึ้นขึ้นมาก่อนเขาใจปะ
ใครอยากเที่ยว
มาก่อนเนี่ยเราขึ้นลงขึ้นลงอันแบงค์ตังขึ้นตังลงงานนี่คือแบบ
มาได้นะคะ ว้าแต่นิก
ทำแบบนี้ก็ไม่รู้
เนี่ยหลังสองเหี่ยวออกก็เนี่ยเวลาอู้กระเปือนเนี่ย
น่า ตอนนั้นปีท่าน สองสามปีที่แล้วเนาะฝนล่มลงมาก่อน
เดียวแม่เดี๋ยวจะ ลิงไป แหมจะอู้ตัวอยู่ แอวที่ไหนครับบนสะพานค่ะ บนสะพานเมืองคอง น่ารักขอบคุณค่ะ
ไม่ขายเนาะได้ไปขายมันได้ขาย
<laughs> อากาศกันนะนิก เราจะลงแล้ว เดี๋ยวลงไลฟ์ละ ใช่สะพานเมืองคองหรือเปล่าครับใช่ค่ะ เคยมาหรือเปล่าถึงรู้ แน่นอน
คนของยาก
ว่างหวังว่าคุณท่าน
ตาฮักตาตาฮักนี่คือน่ารักใช่ไหมคะ
ไม่มาแผลไม่หรอก เขาหน้ามันไก่ไปอ่ะ
อย่าโฟกัสตรงนี้นะคะสิว
ต้องแบบขายอ่ะหน้าปูเข้าเองมันก็เข้าได้เหมือนกันอ่ะนะอุ๊
สวัสดีสวัสดีค่ะ ผมไปอยู่เกือบเดือน
เดี๋ยวเลย
มาทำไมอ่ะ
แต่มันต้องเปลี่ยนหลายอย่าง
ทำงานเหรอ
หนึ่งห้วย
เดี๋ยวหลัง เออยิ่งสวย
ห้วยมันนะทำให้มันน่ากินนะ
ไม่อย่างมีแฟนอยู่นี่หรือเปล่าเกือบเดือนนี่
บางคนมันก็ก่อนเลย ยังเวลาไปกินกาแฟ
อีอุ้มอุ้มมึงอยู่ไหนเนี่ยพี่ <laughs> มาลางานถึงละก้ามึงนี่
ห้วยอ่ะ
แฟนไม่มีชวนมา มันเป็นความรู้สึกเลยนะ
มาแหละ
นี่เข้าจะให้ส่วนนี้ถ้าแบบ
มันก็ก็เธอ
ถ้าอยู่หัวขวเนี่ยมา
ชอบเลยเนาะ
ถ้าเป๊กมาก็มา น่ารักเกินขอบคุณค่ะ
เข้าให้ถ้าแบบซ่อนซ่อน ก็อันนี้ละอันนี้มันคือละ
ถ้าได้มาแบบแก้วกลม แก้วบะเหลี่ยมอีนะมันจะกินบะลำละมันพูดเลยว่ามันจะบะลำ
ไปทำงานสิครับทำงานอะไรคะ
ถ้ามันเป็นเหลี่ยมเหมือนยังยังแก้วของอันเนี้ยที่มันคงจะกินล้ำแต่ว่าถึงแม้ว่ารสชาติมันมันจะได้แต่ว่า
เดี๋ยวขอยืนแป๊บนึง
แก้วมันน่ากินอ่ะ เออแต่สกินเห็นไหมเพียงให้มันนั่นแบบเอออันนั้นจะกินล้ำ เป็นแต่เออได้แต่มันบะลำ
ไม่
ซ่อมจักรยานที่
แต่ล่ามป้านุชปกติช่วยกับไกลเนาะ
เวียงลาวันลามะปี
ด้วย เวย
อุ้มลางานเหรอ
อืม
อุ้มลางานเหรอ
นี่เอาสีดำดีกว่า
สำเนียงคนใต้ชัดๆไม่ใช่ <laughs> คนเหนือค่ะ
มาลาแล้ว
สวัสดีนะครับอามา
แล้วเดี๋ยวเพิ่มต้องเปลี่ยนเนี่ยเจ้าต้มยำต้องมีนะมันเชื่อเขาเนาะ
อุ้มแม่มได้น้ำท่วมเว้นรถมัน
ไหน
มันมีแบบแบบ
มันบาลาเหรอ
มันจะนั่นปะ ทายจะสมัยก่อน
ลายอยู่ มันมาเหมือนกันวะ
ลาดภาษามามันเสียเจียวอยู่อย่างเลย มันอยู่ในหมู่บ้านกับยู มัน
จะไป
หัวให้ยาไปหอมคนเท่าคนอย่างมันเตียวไปถึงได้
เดี๋ยวไปธนาคารบัญชีล็อก
แต่เตียวปะโกกิโลจะจ่ายคนเท่านะ
<laughs>
ไม่เอานะเออไม่เสีย
เขายาพายกระป้ายกับพี่มัน
กดรหัสผิด
นี่นะ
เปิดธนาคารใหม่
อืมแต่ ไอ้แม่
ผมเคยไปส่งเสริมเกษตรปลูกมันอลูครับใครเนี่ย ผมเคยไปส่งเสริมเกษตรปลูกมันอลูใครอะพี่ป๊อ
อืม
เนี่ย
เอาจะให้หุบป้าย
ใคร
มาให้
แม่นวะวะ
เปียเออแบบแบบใจ
ก็เอารถเทปเปิดไปขวางไม่